There's no place I'd rather be.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมา เปิดตู้กาชาฉลองครบรอบ เจ็ดจุดห้า ปีนั่นเองนะครับผมก็มีตั๋วกาชาอยู่ ห้าสิบเก้า ใบนะครับ ก็เปิดได้ ห้ารอบนะ เศษมันเศษไม่อยู่ หนึ่ง ใบนะครับ ไม่รู้ว่าทางเกมเขาคำนวณอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะครับ มันเหลือเศษแค่หนึ่งใบมันแบบติดใจมากๆเลยอ่ะผมคิดว่าคุณผู้ชมน่าจะเป็นเหมือนผมนะครับผมที่มันแบบว่าขาดอีกหนึ่งใบอ่ะทำไมมันยังไม่ครบสิบสักทีนะครับคุณผู้ชมน่าจะคิดแบบผมนะครับผมโอเค ก็จะมาเปิดใน ไอ ดี สรามครบเซตนะครับ ไอ ดี นี้เนี่ย ก็ขาดแค่ชิออนนะ ก็จะปั้นคอลโบสลามครบเซตเป็นร่าง hyper max ทุกตัวได้นะครับผม โอเคขอรับก่อนนะครับ พอดีว่าวิ่งมานะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพามาดูกบก่อนละกันนะครับ กบใน ไอ ดี นี้เนี่ยได้มา สิบสาม ตัวแล้วนะครับผมก็หาทุกวิถีทางที่จะหากบ ultra ให้ได้อ่าไวที่สุดนะครับ แล้วก็ในหอคอยอีกหนึ่งตัวนะครับก็เป็น สิบสี่ นะ ในตาราง login เนี่ยก็เป็น สิบห้า ใน กิจกรรมอีกนะครับผมก็เป็น สิบหก นะ สิบหก ตัว แล้วก็ ถ้าผมคำนวณไม่ผิดนะ เดือนนี้น่าจะ max ครับ เพราะว่าลุ้นในห้องทดลองรับด้วยนะครับ อีก สี่ ตัวเนาะ ไม่รู้ว่าจะมีกิจกรรมอ่า login พิเศษหรือเปล่านะครับ ก็ <laughs> คงจะลุ้นกันต่อไปเสด็จอีเวนต์ก็ยังไม่จบด้วย กาชา pick up แสงมืดตัวเก่า ไม่รู้ว่ามันจะกลับมาหรือเปล่า ก็คงจะต้องลุ้นกันไปยาวๆเลยนะสำหรับเดือนกันยายนครบรอบ เจ็ดจุดห้า ปีนั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มกาชากันเลยดีกว่าเนาะไอดีนี้เนี่ย เดือนที่แล้วนะครับ ได้รูเดียสมาสองตัวเลยนะ ไม่ได้เอลิสนะครับ แต่ก็ยังดีที่ได้นะครับ ที่ผมเปิดตู้กาชาเนี่ย ก็คงจะรู้กันนะว่าไอดีนี้ใครติดตามไอดีนี้มานะครับ คงจะรู้ว่าไอดีนี้นะครับ ผมขาดแค่โมนุริยางแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ก็จะได้คอมโบตัดแร่นะครับ สามตัวอ่าโหดๆนั่นก็คือบอสจระเข้บราวไฟนะครับผม ขาดตัวเดียวก็คือ มูลดุริยางนั่นเองครับสลิปผู้ช่วยกันผมก็ได้เลยนะดาวิชีผมก็ได้แล้วนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมตัวตลกผมก็ได้แล้ว ผมขาดแค่ตัวเดียวก็คือ มูนวงดุริยางของเล่นร่างเอาร่างธรรมดาครับ ร่าง ultra ก็ยังไม่ได้นะ ผมสุ่มหาในอ่ากิลในหีบเรนเจอร์แปดดาวประมาณกี่รอบแล้วก็ไม่รู้ใน ไอ ดี นี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ รอบครับ ไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ รอบนะสำหรับ ไอ ดี นี้อาจจะ สามถึงสี่ รอบเป๊ะๆก็ได้นะครับ ใครจะรู้ผมไม่ได้นับนะครับ ผมสุ่มมาเยอะมาก โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะ ตั๋วกาชา อ่า ก็ดองไว้นะ ดองไว้ตอนหลังจบจบ stage event แล้วค่อยมาสุ่มทีเดียวแต่ละ ไอ ดี นะครับ มาครับผม ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีบอกในกาชานี้นะครับ แต่มันก็มีคนได้มุนวงดุริยางค์ของเล่น ซึ่งผมก็เชื่อว่ามันก็มีอยู่ในตู้นี่แหละครับ เพียงแต่ว่าทางผู้พัฒนาเกมเขาจะเอามาให้ผมหรือเปล่านะครับ ไอดีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าได้มูลดุริยางค์นะครับ บอกเลยว่ามันจะสบายกว่านี้ครับ มันจะสามารถขึ้นลีกได้สบายๆกว่านี้นะ โอ้โห เดบี้โรดอนซัลลี่นะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่เอามาใช้นะครับ ไม่แนะนำให้เอามาใช้เนาะ เพราะว่ามันเป็นตัวเก่าแล้วนะครับ แรกก็ใช้เยอะด้วย เดนิสรถขนแตงโม โอ้โห ตัวนี้ตัวแจกฟรี โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยคุณผู้ชม ปึ๊บ อ่ะ ต่อไปดีกว่านะครับ โอ้โห ตัวซ้ำ เป็นไง บ่นเยอะ และเป็นไงล่ะทีนี้นะครับผม โอเค ผมก็ไม่ได้ค่อยที่ซีเรียสอะไรหรอก แต่ก็อยากได้มูลดุริยางค์ของเล่นเนาะ เพราะว่าตั๋วกาชามันแจกฟรีอยู่แล้วนะครับ ก็แล้วก็ลุ้นแค่นั้นเองนะครับ โอ้โห ผู้บัญชาการมูลตัวนี้นะครับ พอแต่ก่อนอ่ะ ผมผู้เล่น อ่า แต่ก่อนผมสร้างไอดีใหม่นะ ไปเจอตัวนี้เนี่ย มันทำ damage ตายดีมากครับ คือแบบใครที่ตัว อ่า ตัวที่บางๆเนี่ย โดนตัวนี้กำจัดหมดเลยครับ สำหรับหลีกเรื่องล่างเนาะ โอเค คอนบราวน์ โอ้โห ตัวนี้สำหรับผู้เล่นใหม่ก็แนะนำให้ใช้ได้นะครับ เพราะว่า อ่า มันเป็นตัวที่ดีมากๆเลย ก็อย่าลืมปลดล็อก ปลดล็อกธาตุไฟด้วยนะ มันยังไม่ปลดล็อกนะครับผม ซอรัสบราวน์ ตัวนี้มันก็ใช้ได้สำหรับผู้เล่นใหม่นะ สำหรับผมนะครับ มัน damage skill ดีมากเลยแหละนะครับ แต่มันแบบ skill มันโอเค แต่ว่าพอมาใช้จริงมัน มัน มันเน่าเฟะอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ อืม โอเค มันแบบว่าแสดงประสิทธิภาพไม่เหมือน skill ที่แบบเหมือนหน้า เหมือนหน้าหลักของมันนะครับ เออ skill ของมัน โอเคครับ รอบแรกผ่านไป ไม่ได้นะ มา เดี๋ยวเรามารอบลองรอบที่สองดีกว่านะครับ มูนวงดุริยางค์ของเล่นนะครับ ผมยังไม่เคยสุ่มได้ใน อ่า กาชาตู้นี้เลยนะครับ ผมเคยสุ่มได้ อ่า ซันลี่ปืนช็อต อ่า ซันลี่หมวกแดงแล้ว บราวชุดดำก็เคยสุ่มได้แล้ว ยังไม่เคยสุ่มได้บอส เกมจระเข้งับนิ้ว แล้วก็มูน วงดุริยางค์ของเล่นเลยครับ โอเค แล้วก็เอ็ดเวิร์ดด้วยนะ ก็ยังไม่สุ่มได้นะครับ เออ โอ้โห ไม้สายลับส่งชายตัวเกลือประจำกาชาเลยเนี่ย เอามาหมดเลยเหรอเนี่ย แนะนำครับ เอาไปย่อยทิ้งดีกว่า มูซูเปอร์บลูโอ้โห ถึงแม้ว่าจะเป็นร่าง ultra ก็เถอะ แต่ผมไม่ได้ใช้นะครับ ตัวนี้มือใหม่ใช้ได้นะ ในร่าง ultra ในร่าง Ranger ธรรมดาก็ใช้ได้หรอกนะครับ แต่ก็แนะนำให้เป็นร่าง ultra ดีกว่าในการใช้เนาะ มันจะไปทำ damage ธาตุน้ำได้ อ่า บางพลางๆก่อน ที่ไม่มี อ่า สลับ ไอ ดี ที่ไม่มีบอสจระเข้นะครับ อืม เมอร์ลี่โอ้โหทำไมรอบนี้ถึงรวมพลอ่าตัวละคร Ranger ที่อ่าผู้เล่น Ranger เกลียดกันมาวะเนี่ย โอ้มันได้บ่อยมากเลยนะครับผมสำหรับเมอร์ลี่ คอนบราวตัวนี้มาอีกแล้วนะครับตัวนี้เหมือนจะได้อ่าตัวที่ห้าเหมือนเดิมเลยเนี่ย โอเคไทเกอร์นักชิมตัวนี้ผมได้บ่อยมากนะถ้าใครเห็นผมเปิดทุกคลิปนะครับจะเห็นว่าผมได้ตัวไทเกอร์นักชิมมานะครับไม่มีรอบไหนที่ผมไม่ได้นะสำหรับตัวนี้นะครับผมโอเค อีกสามรอบครับผ่านไปสองรอบแล้วยังไม่ได้มูลวงดุริยางค์ของเล่นนะขอร่างอันธรรมดาก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นร่าง ultra ก็ยังดีนะครับ ถ้าได้เนี่ย หืมบอกไว้เลยว่าสุดจัด โหหันต้นหนอันนี้มือใหม่ใช้ได้นะแร่ธาตุน้อยนะครับเป็น damage ธาตุน้ำที่ดีอยู่นะ ปึ๊บโอ้ไหมโอ้ยมาสองรอบติดกันเลยเหรอเนี่ย ไม่น่าล่ะทำไมคนถึงพูดว่าไม้มันเป็นตัวอ่าจอมวงการในการสายเกลืออะไรผมพูดอะไรของผมวะเนี่ยเป็นสายเกลือในกาชานะครับเป็นตัวเกลือในกาชาที่สุดยอดที่สุดนะครับ นักเวทเจมขาวนักเวทขาวเจมโอ้โหตัวนี้นะครับในอดีตเนี่ยเอาไป guild raid ได้แบบ damage แรงมากบอกตรงนะครับ skill มันอ่า skill ตอนนั้นมันดีมากนะครับแต่ว่าก็ใช้ได้แค่ใน guild raid นั่นแหละนะครับผม สตีฟเครื่องชงกาแฟผมได้อีกแล้วเหรอเนี่ย อ่ามูนมูนดุริยางค์ของเล่นอยู่ไหนขอหน่อยโอ้โหบราวเค้กช็อกโกแลตอันนี้ฉลองครบรอบสามปีไม่ใช่อันนี้ฉลองครบรอบ เจ็ดจุดห้า ปีไม่ใช่สามปีนะเว้ย เอามาทำไมเนี่ยเอาบราวเตียวหุยตัวนี้ก็ผู้เล่นใหม่ใช้ได้ครับบอกตรงๆใช้เกียร์เป็นค้อนรองเท้าและก็กระเป๋านะครับ ผ่านมาสามรอบแล้ว โอ้โหแม่เจ้าเดี๋ยวขอเข้าไปตั้งขอเข้าไปหน้าหลักหน่อยไปตั้งหลักนะครับ ไอดีนี้ถ้าได้มาเนี่ยมันจะอะไรเป็นอะไรที่ดีมากๆผมตามล่ามูลวงดุริยางค์ของเล่นมาแบบกี่เดือนแล้วอะตั้งแต่สร้างไอดีนี้มานะครับผมตามล่ามากี่เดือนแล้วก็ไม่รู้คือผมไม่ได้มันสักทีนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ได้ผมอาจจะฉุนเฉียวเติมก็ได้แต่ก็ไม่หรอกเขาคือราคามันแพงมากสำหรับอ่าอ่าร้านอ่าแพ็กเกจเลือก Ranger นะมันมีมูลดุริยางค์ของเล่นให้เลือกอยู่นะครับ ตัวนี้ก็แร่น้อยแต่ก็มันเอาไปใช้ผู้เล่นใหม่ก็ใช้ได้พลางๆอยู่หรอกเป็น damage ธาตุไฟเสริมนะครับ มูนอัศวินชั้นสูงตัวนี้แต่ก่อนเนี่ยเป็นอดีตเนี่ยเป็นตัวแทงที่ดีมากๆครับซีซั่นแรกๆนะครับผมซีซั่นแรกๆที่มีตัว Ranger แปดดาว ultra นะครับ มูนวงดุริยางค์ของเล่นอยู่ไหนโอ้แซลลี่ทาโก้ตัวนี้ damage ธาตุไฟร่าง ultra ผู้เล่นใหม่ก็ใช้ได้ครับอืมแต่ว่าผมไม่ใช่ผู้เล่นใหม่ไงขอมูลวงดุริยางค์โอ้โหบราวนักตำโมจิฝึกหัดเอามาทำไมเนี่ยตัวนี้เนี่ย รู้สึกว่ามันจะดึงมาแล้วก็มันจะทำป่วนป่วนฝั่งเราได้ดีมากๆเลยนะ แซลลี่แม่กวักโชคลาภอ่ะตัวนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาแล้วช่วยกวักมูลวงดุริยางค์ของเล่นให้ผมหน่อยนะปึ๊บโอ้มูลนักรบผู้กล้ากวักผิดตัวหรือเปล่าเนี่ยกวักผิดตัวหรือเปล่าผมไม่ต้องการตัวกันบินผมมีแล้วนะครับ โอเคครับผมรอบสุดท้าย มา มูนวงดุริยางค์ของเล่นอยู่ไหนเนี่ย เออเขาได้ใส่ในตู้กาชาหรือเปล่าครับ อยากถาม จี เอ็ม มากเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มันมีให้สุ่มทั้งเดือนอ่ากันยายนนะก็ต้องก็คงต้องสุ่มทั้งเดือนแหละ จนกว่าจะตามล่ามันได้นะครับ จนกว่าตู้กาชานี้มันจะหมดให้สุ่มนะครับ ไม่ไม่มีให้สุ่มแล้วนะครับ ในเดือนนี้เนาะมูนซานเชส <laughs> ผู้เล่นใหม่ก็ใช้ได้ครับ โคนี่เทพีอ่างอาบน้ำแต่ก่อนเป็นยุคสมัยที่แต่ก่อนน่ะซีซั่นแรกๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่โหดมาก เอามาในลีกตำนานยังต้องใช้ในลีกสูงๆอ่ะยังใช้นะครับตัวนี้ แต่ว่าตอนนี้ตัวย่อยนะครับผม โททีตัวนี้โอ้โหผู้เฒ่าแก่ <laughs> ผู้เฒ่าแก่ไล่กันต้าด้วยบราวน์ตลกโอ้โหตัวนี้ผมได้แล้วอ่ะผมได้แล้วคุณผู้ชม ผมได้แล้วโหแต่ว่าถ้าผู้เล่นใหม่ได้เนี่ยจะดีมากๆเลยนะเพราะว่าเอามาเป็นเป็นตัวป่วนคล้ายๆเจมมืดกับบอสแสงได้นะครับบอสบอสซีโอกับเจมมืดนะครับผมบราวน์เค้กช็อกโกแลตตัวนี้ผมได้ซ้ำอีกแล้ว ไม่ใช่บอกได้ไงว่าไม่ใช่ครบรอบสามปีนี้ครบรอบ เจ็ดจุดห้า ปีแล้วเฟ้ยโอบราวน์มาริสต้าเรียบร้อยครับผมตระกูลบราวน์มาสามตัวนะครับ เรียบร้อยเลย ห้าสิบตั๋ว ถ้าใจพูดนะครับสลับ ไอ ดี นี้นะผมมองว่ามันเกลือครับผมมันเกลือแต่ผมไม่ได้ซื้ออะไรมากหรอกเพราะว่าผมไม่ได้เสียรูบี้ให้มันนะครับมันเป็นตั๋วกาชาฟรีที่ทางเกมแจกนะครับผมก็คงต้องอ่ามันยังไงมันก็ได้กับได้อยู่แล้วครับผู้เล่นได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า ถึงแม้ว่าจะได้ตัวย่อยเออถึงแม้ว่าจะได้ตัวไม่ดีนะครับแล้วก็สามารถเอาไปย่อยในห้องทดลองได้นะครับอืม บอกเลยว่าดีมากๆผมเองก็คงต้องเก็บไปเรื่อยๆแหละนะครับผมเก็บตั๋วไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้มูลวงดุริยางค์ของเล่น อย่างน้อยๆนะครับผมก็ต้องพยายามให้ถึงที่สุดนะถ้าไม่งั้นผมก็คงไม่ได้มูลมูลดุริยางค์ของเล่นมาหรอกครับถ้าเราไม่พยายามแล้วก็จะไม่หาแล้วก็จะไม่ถึงเป้าหมายสักทีนะ โอเคครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะเกลือตามสเต็ปนะครับเดี๋ยวเรามาเล่น พี วี พี กันปลอบประเดิมดีกว่าปลอบใจดีกว่านะก็อุ้ยตั้งรับชนะดีมากเลยอ่ะ อยากขึ้นเพชรสามนะแต่ตอนนี้คะแนนมันเฟ้อมากเลยอ่ะไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะ โอเคครับ ลุยกันเลยดีกว่า มา ตอนนี้กิวนะครับก็เต็มนะไม่รู้ว่าจะรับได้อีกหลายอีกกี่คนหรือเปล่าจนกว่ากิวมันจะไม่มีคนออนอ่ามันจะไม่มีแบบไม่มีคนที่ไม่ออนสามวันนะครับอืมก็คงจะอาจจะสร้างกลุ่ม Messenger นะครับผม Messenger แบบเป็นกลุ่มกิลนะครับอืม แต่ถ้าเกิดว่าอ่ายังมีคนที่ไม่ออนสามวันนี้ก็จะยังไม่สร้างกลุ่มนะเพราะว่าผมต้องการคนที่เล่น จริงๆจังๆกับเกม LINE Rangers นะครับเล่นเล่นทุกวันแล้วก็เล่น Guild War ทุกวันเล่น Guild Raid ทุกวันนะครับ โอเคยกเว้นหัวหน้ากิลนะเอ้ยยกเว้น ไอ ดี ผมนะเพราะว่าผมมีข้อยกเว้นเพราะผมผมเป็นคนสร้างกิล เออล้อเล่นล้อเล่นก็เดี๋ยวจะมาตีบ้างแหละเพราะว่าผมเองเนี่ยคงจะแบบไม่ทิ้งไปหรอกนะครับไม่ทิ้งการตี guild war guild raid แล้วก็รับเพื่อนหรอกครับรับ guild war เนาะรับกิลรับรับสมาชิกใหม่เข้ากิลเออ แต่ก็คงจะเวลาว่างแหละคือผมก็ยุ่งด้วยเนาะยุ่งทั้งงานยุ่งทั้ง อ่าการอัดคลิปยุ่งทั้งการ stream อะไรประมาณนั้นอืม โห ไอดีนี้โหดมากเลยนะครับเนี่ยมาเดี๋ยวเราลองดูตอนนี้นะครับเบลดาเมจิเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเริ่มกลัวมันแล้วนะคือมันรี skill ได้ดีมากๆอ่ะแถมเพิ่มพลังโจมตีด้วยใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด มันรี skill แบบอาจจะน้อยกว่าอาริจิกิน้อยเดียวครับผมนิดเดียวนะคือแบบมันเหมือนกับรี skill มันคล้ายๆมันแบบเหมือนโดนให้ buff มาเหมือนเบลโดน buff อะคุณผู้ชมพูดง่ายๆแต่ก่อนอะมันเป็นตัวที่ใช้ไม่ค่อยดีนะมันเป็นตัวที่ใช้ skill แบบใช้ skill ตอนรี skill ใช้ skill รี skill เนี่ยมันไม่ค่อยติดให้พรรคพวกแต่ตอนนี้มันมันติดอะนะครับมันติดถี่มากมันติดดีมาก แต่ก่อนอะคือแบบมันไม่ค่อยติดนะครับแต่ตอนนี้มันติดละฮะ โอเคครับผมคูณสองไปเลยดีกว่าถ้าเกิดแพ้ก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว โอเค โอ้โหเรียบร้อย เบลไม่ตายนะคุณผู้ชมเบลไม่ตายก็จบกันถ้าเกิดว่าเบลตายก็ยังโอเคอยู่หรอกโอเคเบลตายแล้วเหลือแค่บราวน์นะครับผมบราวน์นักมายากลฝึกหัดถ้าเกิดว่าตัวนี้ตายเนี่ยก็สบายขึ้น กับริวด้วยนะครับริวดาเมจิเนี่ยมันเป็นตัว damage ธาตุไม้ที่แบบใช้ดีพอๆกับไทกะเลยนะอาจจะด้อยกว่าตรงที่อ่ามันโดนปรับ nerf มากกว่ามันโดน nerf แบบหนักมากอะนะครับเออมันก็เลยแบบ มันก็เลยแบบว่า damage แบบไม่จัดจ้านเหมือนไทกะนะ แต่เรื่องความถึกเนี่ยอาจจะมากกว่าไทกะก็ได้ เพราะว่าไทกะเนี่ยโดน nerf หนักจริงๆหนักจนขั้นที่ว่าแบบปล่อยไม่ถึง สองสาม วิก็ตายอ่ะนะครับถ้าเจอ damage แพ้ทางนะแบบ damage ธาตุไฟอ่ะอะไรแบบนั้นนะ <laughs> คือมันโดนปรับให้บางมากบางแบบบางถึงบางที่สุดอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเจอกับแต่ถ้าเกิดว่ามีตัวรอบข้างที่ดีเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยตายนะแล้วก็เกียร์ดีๆใส่ให้มัน โอเค สำหรับอ่ารอบนี้ก็คงจะชนะแหละเพราะว่ายิ่งโครโบสลามผมแบบยืนนานเท่าไหร่นะครับก็พลังโจมตีผมก็จะสูงมากขึ้นอืม เรียบร้อยฮะ โอเค มาต่อไปเลยดีกว่า ตัวบินตัวบินเหรอเนี่ยอ่าฮะ เมลจิกิรี skill ผมไม่ชอบเลย เบลอีกแล้ว อ่าบอสจระเข้กับชินโนสุเกะใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมจะลองสู้ดู มา ผมกลัวแค่สองตัวนั่นแหละนะครับ ก็คือตัวแม็กนั่นแหละชินโนสเกะกับบอสเกมจระเข้งับนิ้ว อืม มาครับคูณสองไปเลยแล้วกัน เผื่อมันได้นะ เผื่อมันได้ โอเค น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วแหละ เพราะว่า <laughs> คือเดี๋ยวจะแอบไปไต่ลีก อืม ประมาณนั้นแอบแอบแอบไปไต่ลีกเล็กๆน้อยๆผมว่าอะไรไงรอบนี้ต้องแพ้ คือ damage ธาตุไม้ธาตุไม้ผมอ่ะมันไม่ทะลุอมตะนะครับ มันมีแต่ damage ธาตุไม้คือโซเอนะครับ ผมไม่ได้เอาอ่าซัลลี่ปืน shotgun มานะ สาเหตุที่ไม่ได้เอามาคือไม่มีตำแหน่งใส่นะครับ ว่าจะเอามาแทนชิออนแต่ว่า ไม่อยากเอาชิออนออกอะนะ อยากเอาเป็น buff ความสามารถกลุ่มนะครับ อยากจะเน้นไปที่ความสามารถกลุ่มเพิ่มพลังโจมตีนะครับ คือผมก็งงอยู่เหมือนกันนะว่าเพิ่มพลังโจมตีเนี่ย มันเพิ่มพลังโจมตีแค่การโจมตีกายภาพธรรมดา หรือว่ามันเพิ่มการโจมตีเอ่อ skill ด้วย คือผมงงอยู่ไง คือผมคือผมไม่ทราบข้อมูลนี้ คือถ้าเกิดว่ามันแบบเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาแล้วก็แถมด้วยเพิ่มพลังโจมตี skill ด้วยเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ เพราะว่าผมสังเกตมาเนี่ยมันเหมือนจะเพิ่มพลังโจมตีของ skill ด้วยอ่ะ skill ที่มันใช้นะครับ อืม เพราะว่ามิริมเนี่ย พออยู่นานๆไปมันรู้สึกว่ามันเจาะเข้าดีแล้วก็มัน damage แรงอ่ะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ รีมูรุก็ด้วยนะครับผม สามพันแปดร้อย อันนี้ก็ สามพันแปดร้อย โอ้ damage skill เท่าๆกันเลยเหรอเนี่ย สุดยอดเลยอ่ะสำหรับโคโลโบสลามนะครับผม โอเค ประมาณนี้ละกันน้องก็มาเปิดตู้กาชาฉลองครบรอบ เจ็ดจุดห้า ปีให้ดูกันนะครับผม ผลสรุปก็ตามคลิปนี้เลยนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆครับที่เข้ามาดูกันจนจบคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่เข้ามาดูกันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ซายโยนะระบ๊ายบายครับผม